الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإنك لعلى خلق عظيم الحمد لله شكرต่อพระองค์ Allah Subhanahu wa Taala อัลลอฮ์ได้กลัดได้ได้ตรัสในอายะห์นี้ ยกย่องชมเชย ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า แท้จริงเจ้าโอ้มุฮัมมัดเป็นผู้ที่มี จรรยามารยาทที่งดงาม แน่นอนนะครับเรามุสลิมทุกคนยอมรับ ความสมบูรณ์แบบ ที่มีอยู่ใน ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น ไม่มีติ ว่านบีบกพร่อง ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกนบีเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในตัวของท่าน ไม่ว่าจะเป็น พฤติกรรม วาจา การคลุกคลีและทุกสิ่งทุกอย่างทุกอิริยาบถของท่านนบีนั้นย่อมสมบูรณ์ในตัวของท่าน แต่พอมาดูประชาชาติ ก็มี ในหมู่ประชาชาติเนี่ย อาจจะมีนะครับ ว่าเป็นมนุษย์ ที่พยายามแสวงที่จะเป็นอินซานกามิล มนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ก็คงไม่มีใครบอกกับตัวเองว่าฉันเต็มร้อย ในวิถีชีวิตของฉัน แน่นอนนะครับ การที่เราจะผลิตคน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้น จะต้องผ่านกระบวนการหลายๆอย่าง ที่สำคัญที่สุดก็คือการตัรบียะห์ การตัรบียะห์ การอบรมการสั่งสอน การให้ความรู้ การนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ปฏิบัติ ให้ออกมา เป็นรูปธรรม เราก็ต้องถามเราเสมอนะครับว่า เรามาอยู่ในมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จะเป็นนักศึกษาบุคลากรเจ้าหน้าที่แล้วแต่นะครับ ทุกส่วนของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย เสมือนกับโรงงานที่จะผลิตคน ที่มีคุณภาพไปสู่สังคม ในขณะที่ตัวเราเองนะครับ คงไม่มีใครยอมรับว่าตัวตัวเองนั้นสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความพยายามความปรารถนาที่จะเป็นคนที่มีคุณภาพ ย่อมมี ในหัวใจของแต่ละคน สิ่งที่ผมอยากจะหยิบยก ในช่วงนี้นะครับก็คือ การมีจรรยามารยาทที่งดงามก็คืออัคลัก บุคคลหนึ่ง ไม่ว่าเขาจะมีความรู้ มากเท่าใดก็ตาม ขอโทษนะครับแต่ถ้าไม่มีอัคลัก คุณภาพของเขาจะตกต่ำทันที การคลุกคลีกับใครคนหนึ่ง หรือกับคนหลายๆคน คนจะมองเราอยู่ที่การ แสดงออกของเรา ว่าดีหรือไม่ เหมาะสมกับกาลเทศะหรือไม่ ความนึกคิดของเราที่เราแสดงออก บ่งบอกถึงตัวตนของตัวเราเองนะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนอย่างไร ดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแสดงออก จะต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียว ผมไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะทำบาปก็ได้ไม่ใช่หมายหมายถึงอย่างนั้นนะครับถ้าเราอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่เห็น ก็โอเค เราจะวางขาจะวางแขนยังไง โอเคนั้นเป็นอิริยาบถของเราที่เราอยู่คนเดียวแต่ถ้าเราอยู่ต่อหน้าผู้อื่นนะครับเราจะต้องระมัดระวัง ทั้งพฤติกรรมและวาจา นี่แหละ บ่งบอกถึง ความสมบูรณ์แบบของการได้รับตัรบียะห์ และอีกประการหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัคลากของแต่ละคนนั้นบ่งบอกถึงอีมาน ที่เขามีอยู่ ถ้าคนคนหนึ่งมีอีมานที่ดี แสดงว่าอัคลากของเขาก็ดี อิบาดะห์ของเขาก็จะ แสดงออกถึงความเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสมบูรณ์ ไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน สิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ ความรู้เพียงอย่างเดียว แต่ที่สำคัญไม่น้อยทีเดียวก็คือจรรยามารยาทและ อัคลัก ที่บ่งบอกถึงตัวตน ที่เราอยู่ท่ามกลาง ผู้คน ที่อยู่ต่อหน้าเรา นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญในอิสลาม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้นบีนั้น ได้รับ การยอมรับโดยคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนที่ต่อต้านนบี แล้วก็ยิ่งยิ่ง คนที่ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาประทับใจ กับอัคลากของท่านนบี ในทุกอิริยาบถของท่าน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์